กล่องเล็กร้อยหนึ่งกล่องใหญ่สองร้อยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผม มาพาคุณผู้ชมทุกท่านมาตลาดน้ำอัมพวานะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกห้า เวลาบ่ายบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงนะครับอยู่ที่อัมพวานะครับ
กินมาไปนะคะไม่แพ้ กุ้งส้มหวานนะคะชิมได้นะคะ ชิมได้ค่ะกุ้งส้มหวานชิมได้นะพี่เขาชิมได้ค่ะ
คนดูเยอะนะครับคุณผู้ชม
เอาเนี่ยคือมันนี่นะ
ตลาดน้ำอัมพวาในปัจจุบันนะครับคุณผู้ชม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากช่วยกด ไลค์กดแชร์กดติชมคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ น้ำพริกกุ้งเสียบหกสิบ ขีดละหกสิบ
หน่อไม้ไหมพี่น้ำพริกไหมจ้าปลาหมึก
ขีดละหกสิบ หน่อไม้ขายยังไงครับ
ครึ่งโลหกสิบค่ะ
ครึ่งโลหกสิบ หน่อไม้ครึ่งโลหกสิบนะครับ
ได้นะครับผมได้ครับ
ขนมหม้อแกง ถาดละยี่สิบถาดสามถาดห้าสิบบาทนะครับ
สามได้ครับผม
น่ากินเลย
ไม่จีพิมพ์มะขาม
ขนมปังติดไส้ปลาไส้ไก่อร่อยจริงชิมได้นะจ๊ะ ขนมปังติดไส้ปลาไส้ไก่อร่อยจริงชิมได้นะจ๊ะ ขนมปังติดไส้ปลาไส้ไก่อร่อย
ได้ถามได้พี่น้ำตาลสดปั้นสิบปีกรส้มโอมีนะคะ
ขวดละยี่สิบ ส้มโอนี่ลูกละร้อยนะครับ อันนี้ อืม
จ่ายอยู่นี่จ้ะ หนึ่งร้อยนะ
ปลาทูหอมแปดสิบ สามตัวห้าสิบ อันนี้สี่ตัวห้าสิบ ปลาทูมันนี่สามตัวห้าสิบ อืม
ไม่กินหรอกเป็นปลาเทนเสียมีเที่ยวแดกใครใครแดกเค็มกูหรอก ด่าเขาด่าเขา แต่ปรถกับเขาคือว่าด่ากันได้ไม่เป็นไรมันเป็นพี่น้องกันมีเข้าใจไหมเราเป็นพี่น้องกันพูดง่ายว่าอ่าพอรถแรงไปเขาแรงมาอย่างเงี้ยเราไม่มีไม่มีปัญหากัน
อืม ฝากคอมเมนต์ติชมให้หน่อยนะครับ
สดมากอ่ะ
คำติชมของคุณผู้ชมจะเป็นเหมือนเหมือนเป็น เหมือนเป็นครูเป็นอาจารย์นะครับ ใครจะติชมมากผมผมไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับติชมมาเถอะครับ ติเพื่อทำในสิ่งที่ดีๆนะครับ บางทีคนปฏิบัติบางทีผมก็ คนถ่ายคลิปผมก็ไม่รู้บางทีมันมันอาจจะไม่ถูกใจคุณผู้ชมนะครับ หอยดองขวดละสี่สิบบาท แต่ถ้าติหน่อยชมหน่อยเออก็จะได้ปรับปรุงนะครับคุณผู้ชม ขนมปังอบกรอบสี่สิบบาทนะ ปลาเกียบปลาทูสามห่อห้าสิบ บรรยากาศอัมพวาในปัจจุบันนะครับหนึ่งหนึ่งพฤษภาสองห้าหกห้าวัน วันแรงงาน อืมน่ากินเลย
น้ำเฉาก๊วยหวานเย็นชื่นใจแก้ร้อนในยี่สิบบาทจ้า น้ำเฉาก๊วยจ้าหวานเย็นชื่นใจแก้ร้อนในเลยค่ะ
แก้วเท่าไหร่แก้วยี่สิบแล้วครับพี่
แก้วละยี่สิบบาทจ้าเย็นชื่นใจเลยค่ะ
ครับ ครับผมผมครับ
อร่อยนะคะ
ครับ
น้ำเฉาก๊วยหวานเย็นชื่นใจเลยค่ะ
ทอดมันปลาอินทรี
น้ำมันจ้า
ขายชุดเท่าไหร่พี่
ห้าสิบจ้า
ขายชุดห้าสิบครับ สอบถามราคาไปหน่อยพี่ครับผม หอมน่ากินจังเลย หอมมากเลย อืม อืม น้ำมันนี่ก็ใหม่ๆเลยคุณผู้ชม ลูกชิ้นปลาอินทรีทอดนะครับ ชุดเท่าไหร่ครับแม่ค้า ชุดห้าสิบบาท อ๋อร้านเดียวกันเหรอ อ๋อร้านเดียวกัน <laughs> คนเยอะนะคุณผู้ชม น้ำตาลสด แก้วยี่สิบ
ไข่แก้วทานได้นะคะ
แก้วยี่สิบแก้วใหญ่สามสิบบาท
ค่ะเป็นของฝากได้นะคะพี่น้ำตาลสดแท้เลยค่ะ
อืม อ๋อของแท้เลยนะพี่ ของแท้อัมพวาเนาะ
ค่ะ
รสหวานทานอร่อย
กลับบ้านไม่เสียนะคะซื้อทานหรือฝากได้นะคะน้ำตาลสดจ้า
อืม
ตาลแท้ไม่ผสมนะพี่เป็นของฝากร้านนี้กันเลย
อันนี้ปลาทูแดดเดียวค่ะเพิ่งมาใหม่นะคะพี่ซื้อเถอะค่ะอร่อยค่ะมันไม่ใช่
อืม กล่องกล่องเท่าไหร่กล่องละร้อย
หนึ่งร้อยบาทครึ่งกิโลค่ะ
โหแดดแดดเดียวเนาะ
ใช่พี่แดดเดียวถ้าปกติมันแห้งมากมันจะแข็งไงอันนี้มันจะเป็นแดดเดียวมันจะน่ากินอร่อยนะพี่
เออ เออยังดูแบบ
ซื้อสักกล่องไหม
<laughs> ครับผม
ค่ะค่ะเดี๋ยวเผื่อเดินออกมา
ครับผม หอยดองก็
สามขวดร้อยค่ะ
สามขวดร้อยขวดละสาม
ค่ะปลาทูแดดเดียวไหมคะขวดละสามห้าสามขวดร้อยค่ะ
สามสิบห้าบาท
มาใหม่นะอันนี้หนูก็มาใหม่
อืมอืม
อร่อยนะคะพี่ซื้อเป็นขวดก็ได้ค่ะ
ครับผม
ปลาทูแดดเดียวกล่องละร้อยค่ะไม่ใช่สารกันบูดนะเพิ่งมาส่ง มีตัวเล็กกับตัวใหญ่ค่ะ
กล่องละยี่สิบบาทเลือกได้เลยนะครับ
ครับผมครับผม กล่องละยี่สิบครับ
รับอะไรดีคะ
หม้อแกงสังขยาข้าวเหนียวหน้า
ผม
ยี่สิบบาทตลอดแนวเลยค่ะขนมเราทำเองรับรองคุณภาพ
นวล
ทำเองเนาะ
ไว้ค้างคืนได้เลย
อ๋อ อืม โอ้นี่ร้านดังนะดูดาดารามาซื้อเยอะเลยนะ อืมโอ้ ครับผม โอ้ดารามาซื้อเลยเยอะเลยนะพี่โอ้โห โอ้โหมีแต่ระดับทั้งนั้นเลย
ร้านเดียวร้านแรกครับ
ร้านแรกเลยใช่ไหมพี่
เป็นร้านหลักแล้วก็สาขาก็
โอ้ เหรออืม
ขอนแก่นมีอะไรพวกนี้ครับ
โอ้ อืม ขายยังไงแบบนี้พี่พี่พี่ขายยังไง ขายขายยังไงแบบนี้ ขายยังไงนะ
ห้าชิ้นร้อยตามป้าย
โอ้
ไซส์ S ไซส์ M
โอ้ ห้าชิ้นร้อยแปดชิ้นร้อยห้าสิบ สิบสิบสองชิ้นสองร้อยสิบเจ็ดชิ้น สามโอ โอ้ การันตีเลย
ข้างหน้าไม่ต้องรับแล้วตรงนี้สี่ท่าน
ขอบคุณนะครับพี่โอ้โห มีแต่คนดังๆมากินนะ
น่าจะลืมไว้ในตู้เย็นเลย ไอ้ขนมนั่น ตู้เย็นที่บ้านป้า
เอาสี่ท่านเดินไปแล้วนะครับสี่ท่านเดินไปแล้ว
ปลาทูซาเตียไหมคะทานได้ทั้งก้างนะคะก้างนิ่มเลยจ้า
ปลาทูโป๊ะ
วันนี้เรือไม่ค่อยทันนะครับตัดสินใจจะนั่งเรืออย่างลังเลนะครับ
ปลาทูซาเตียค่ะมีกรอบสามห้าสามเป็นร้อยจ้า
อืม อันนี้ขนมไข่เต่านะพี่
เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
เอาเปลี่ยนเอาเรือมา ไม่มีเรือใครแล้ว
ไม่ได้ค่ะว่าไม่คุณ
หืม
ซาเตียค่ะทานได้ทั้งก้างนะคะ
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าด้วยไปดูภาพรวมข้างบนก่อนนะครับคุณผู้ชม ไปดูภาพรวมข้างบนก่อนนะครับเดี๋ยวผมลงลงมานะ
ไม่เคยมาประมาณแต่ว่าพอไปที่ดำเนินสะดวก
คนเยอะนะครับวันนี้ เฮ้ยน้ำทำไมวันนี้น้ำลงเยอะนะ
ตายไหนนี่ไง ตลาดน้ำ
คนเยอะเรือจะไม่ค่อยทันนะครับ เที่ยวนี้ยังมีเรืออยู่นะครับท่านละห้าสิบบาทลงได้เลยนะครับ ก่อนลงเรือมีห้องน้ำให้ใช้ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ไปเที่ยวกันไปไหว้พระกัน
ปลาทูแม่กอง ขายยังไงครับพ่อครับ
ร้อยหนึ่งห้าตัวร้อยครับนี่ร้อยยี่สิบ
ห้าตัวร้อยอันนี้ตัวใหญ่ร้อยยี่สิบ
ครับตรงนี้ก็มี
อืม
อันนี้มันเป็นทะเลบ้านเรา
อันนี้จัมโบ้ สี่ตัวร้อยห้า
อืม
ค่ะอันนี้ร้อยยี่สิบก็
ร้อยห้าสิบตัวเนี่ย
โอ้ดู
น่ากินค่ะตัวนี้สด
น่ากินเนาะพี่เนาะ
ปลามันสด
โอ้เออสดดีเนาะมันต่างจากปลาทูอย่างอื่นเนาะ
ค่ะเพิ่งนึ่งอ่ะร้อนๆอันนี้นึ่งเอง
มันเป็นปลาปลาปลาแช่น้ำแข็งนึ่งไม่ใช่ปลาฟิต
เหรอครับโอ้ ไม่น่าหรอมันมันดูแบบดูดูสีมัน
ปลาสดสะอาดอร่อย
เออมันมันสดดู
มันไม่ใช่ปลาฟิตไง
ครับ
ตลาดจะเป็นปลาฟิต
ตลาดน่าจะราคาเยาค่ะ
อ๋อ
ราคาถูกกว่าจะเป็นปลาฟิตปลาเนื้อมันจะแข็งเวลาปลาฟิตอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อมีหน้าเหรอดูสีมัน
นี่ปลาดองน้ำแข็ง
เออสีมันต่างกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเดี๋ยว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 
เดี๋ยวขอถ่ายตลาดกันเดี๋ยวมาดูใหม่
เดี๋ยวถ้าผมกลับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซื้อกลับบ้านเลย
ครับผม
เดี๋ยว
แต่ไปทอดอร่อย
เนี่ยร้อนๆเลยไม่ได้
เออมันมันมันใหม่ๆเลยมันมันดู
ไปทำเมี่ยงปลาทู
มันจะแข็ง
เนี่ย
อ๋อ
อร่อย
เนี่ย
นี่ทำได้ทุกอย่างตัวใหญ่ก็มีค่ะตัวใหญ่
เนาะ ขออนุญาตนะครับพ่อค้าเดี๋ยวขออนุญาต
ตัวใหญ่ก็มี
เออ
อันนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ก็ไม่แบ่งนะอันนี้ร้อยยี่สิบ
ว้าว อืม โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ดูมันต่างกันเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> ต่างกันเยอะเลยนะกับแบบนี้เนาะ
สดเลยจ้าดูก่อนได้นะคะเนื้อนิ่มๆเลยจ้า
เออ คนเยอะนะครับคุณผู้ชมวันนี้ วันแรงงานแห่งชาติหนึ่งพฤษภาสองห้าหกห้า น้ำลงลงเยอะเลยเนี่ย
ว่าสิกินผัดไทยหรือสิกินก๋วยเตี๋ยว
ถ่ายกันแบบช้าๆนะครับคุณผู้ชมผมไม่ได้ถ่ายเร็วนะครับผมจะไม่ค่อยตัดต่อนะ ผมอยากให้คุณผู้ชมดูแบบ แบบรายละเอียดนะครับผมผมจะไม่ตัดต่อแบบวัยรุ่นนะจวดจ้าจวดจ้าไปผม สไตล์คนแก่ไปแบบนี้นะคุณผู้ชม อืม น่ากินมากนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ติชมให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม อยากให้ผมไปที่ไหนก็คอมเมนต์มานะ ถ้าผมสะดวกผมก็จะไปให้นะครับ ถ้ายังไม่สะดวกก็ติดไว้ก่อนคอมเมนต์ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณนะ
เอาล่ะพี่นั่งเรือเที่ยวกันได้ อันนี้ผลไม้พี่ดูก่อนนะครับ นี่เป็นถ่ายด้วยครับพี่
ขออนุญาตนะครับท่านแก
ห้าสิบบาทไปก่อนพี่ เดี๋ยวกลับมาแค่เดินตลาดพี่เรื่องที่ไปถ่ายที่ได้นะครับ เนี่ยผลต้นไม้ครับ ไปกลับห้าสิบบาทเดินในห้าวัดเลย รอบนี้เราจัดแล้วเที่ยวใกล้กับพวกพี่เราผลต้นไม้ครับเดินต้องเราเต็มลำพี่นะ ห้าสิบบาทห้าวัดเลยพี่ เรือใหญ่นั่งสบายพวกเราเต็มลำพี่เดินต่อเลยพี่ห้าสิบบาทไปกับพี่เดินต่อกินฟรีนะพี่ ห้าสิบบาทครับตรงนั้นเลยพี่ รอบนี้เราจัดแล้ว
หนึ่งร้อยสองร้อย
ได้นะคะพี่หอยรอด
ครับผม ประตูที่นี่ประตูที่นี่น่ากินนะคุณผู้ชม ดู
สิบสองกล่องร้อยห้าสิบค่ะพี่สามกล่องเอาไปสองร้อยค่ะเหลือแค่นี้หมดแล้วค่ะ
โอ้น่ากิน
สองร้อยเลยค่ะพี่
น่ากินเนาะ
แปดสิบจ้า เทหวานชิมได้นะคะสามห้าสามแพ็คร้อยค่ะถ้าปลาใหญ่สี่สิบบาทนะพี่ ถ้าปลาใหญ่อันนี้สี่สิบค่ะแต่ถ้าอันนี้สามห้าสามแพ็คร้อย อันนี้แปดสิบสองกล่องร้อยห้าสิบ
ก๋วยเตี๋ยวด้านในเลยพี่จ๋า อร่อยจากความอร่อยครับเชิญด้านในค่ะ
ถ้าปลาใหญ่อันนี้
ลูกชิ้นเราปั้นเองนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้น่ากินด้วยลูกชิ้นปั้นเอง
เพิ่งมานะ รอบรอบรอบที่แล้วเรายังไม่เห็นนะ
เฮงดีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปั้นสด
แม่
คุณปั้นก็สดๆนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองไหม
คน
แต่ เข้าไปนั่งข้างในก็ยังไม่มีคนนั่งนะ
กล่องเท่าไหร่ไหมคะ
กล่องละร้อยค่ะพี่
กล่องละร้อยเนาะ
สามโลครึ่ง
โคตรน่ากินเลย
ชิมได้นะคะ
ครับผม ขอขออนุญาตเก็บภาพเลยนะ คนเยอะมากนะครับคุณผู้ชม
จ้าแวะก่อนจ้า ปั้นใหม่ๆสดๆกันเลยจ้า อร่อยนะจ้า
นี่ก็
ใหม่ๆเลยค่ะจ้าไม่ก่อนนะจ้า ปั้นใหม่ๆสดๆเลยนะจ้า แวะก่อนนะจ้า
กล่องเท่าไหร่ไหมคะ
กล่องร้อยเดียวครับพี่
เป็นหมูกับปลากายค่ะพี่อร่อยมากค่ะมีเจ้าเดียวในอัมพวานะคะ
โอ้เจ้าเดียวในอัมพวานะ
ใช่ค่ะพี่
มีเป็นเกี๊ยวต้มครับพี่
อร่อยมากๆแต่ตัวนี้มีหมูกับปลาพี่ชิมได้นะหนูไม่ชิม
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ร้อยเดียวครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
มีหมูกับปลากายครับพี่รวมได้ครับพี่
อร่อยค่ะ ใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ
น่ากินนะครับคุณผู้ชม
เอารวม
ไอ้หนูจานเล็กใช่ป่ะลูก
เอารวมสองกล่องนะครับ
จานเล็กจานใหญ่จ้า
แยกถุง
จานเล็กได้หกชิ้นค่ะจานใหญ่ได้สิบสองชิ้นนะจ๊ะ จานเล็กนะคะมากันนะคะ
จะฟ้องร้านขนม ร้านขนมปังนี่คุณก็เห็นให้
ใส่ ร้านร้านร้านได้บ่อยถ่าย อ๋อไม่ให้ถ่ายเราก็ไม่ถ่าย เขาติดป้ายไปเป็นบอก เออโอเค
ร้อยเลยค่ะ เลือกได้เลยจ้ะ
อ๋อเขาติดป้ายไว้ เขาไม่ให้ถ่าย โอ้เสื้อสวย
นั่งเรือได้นะครับ
ไอ้ยาวๆ
ห้าสิบบาทครับ โอ้วัดใส่วัดเยอะแยะเลยตามตรงอยู่ นั่งเรือเที่ยวไหมครับพี่ ไปไหม
คนละเท่าไหร่พี่
คนละห้าสิบบาท
ไปไปไปไหนบ้าง
อันนี้นั่งเรือชมธรรมศาสตร์บรรยากาศ
อ๋อ
ไม่ต้องขึ้นลง
ชมชมรอบๆ
ใช่ใช่ใช่ไปไหม
กี่กี่
อยู่แล้วเดี๋ยวออกแล้วเนี่ย
กี่ชั่วโมงอ่ะ
มันประมาณสี่สิบนาที
สี่สิบนาทีห้าสิบบาทเนาะ
ใช่ ไปไหม
ครับเดี๋ยวไว้ก่อนพี่ ห้าสิบบาทนะพี่
ใช่ใช่ตอนนี้คนเยอะ
ประมาณสี่สิบนาทีคนละห้าสิบบาทนะครับชม ชมเมือง ชมอัมพวานะครับ
คือก็ต้องไปชมหิ่งห้อย
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้หอมจังเลย
ไปกันได้นะคะ ชมวิวไหมคะห้าสิบบาทนะคะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีแรงทำคลิป ต่อๆไปนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมหลายๆท่าน ที่ยัง ไม่ได้ติดตามที่เข้ามาดูกันประจำก็ฝากติดตามช่วยหน่อยนะครับคุณผู้ชม
ไม่อยากนั่งฝ่าย นั่งชมวิวซื้อก็เลยจอดบ้าน
ข้างหน้านี่เป็นก๋วยเตี๋ยวกะลา ก๋วยเตี๋ยวกะลาตลาดน้ำอัมพวาสาขาหนึ่งร้านดัง ร้านดัง
คอนมูสโตน ลองใส่ เล็กไหมคะ
อืม
ไปไหนมา อ่ะเดินพาคนไป
ขายยังไงครับคุณคุณคุณแม่
อันนี้น้ำตาลแท้มาจากสวนค่ะ
ครับผมขาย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 
ขายถุงละเจ็ดสิบบาทจ้ะ
ขาย เจ็ดสิบบาทอ๋อจาก
ไม่ปนน้ำตาลทรายนะ
จากสวนแท้ๆเลยเนาะ อันนี้มะพร้าวใช่ไหมครับ
ค่ะมะพร้าว
โอ้
ถ้าปนน้ำตาลทรายมันจะแข็งนะจ๊ะ อันนี้ไม่ปนค่ะ
โอ้ อ๋อ
กินอร่อยนะคุณ
ครับผมขอบคุณครับ หอมหวานอร่อยเจ้าแรกอัมพวา คุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่เคยมา กดครับผมพี่ลองมาดูนะครับคุณผู้ชมอัมพวา มานอนสักคืนสองคืน วันนี้ผมก็มานอนคืนเดียวนะครับคุณผู้ชม นอนคืนหนึ่ง
สุดแล้ว สุดแล้ว
บรรยากาศดีมาก ตอนนี้น้ำลงเยอะเลย ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ขนมจีนอาหารตามสั่งนั่งได้เลยนะคะผัดไทยกุ้งสดอร่อยๆค่ะ ข้าวผัดปลาทูผัดน้ำพริกปลาทูมีนะคะ
ครับ ครับผม อ่ะตันแล้วถึงตรงนี้นะครับ
ข้าวค่ะน้ำยาป่าน้ำยากะทิค่ะ ทะเลก็มีนะคะ